หอศิลป์ทวี รัชนีกร ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มา ที่หอศิลป์อาจารย์ทวี รัชนีกรครับผม ซึ่งก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของท่านครับครบรอบ 89 ปี ก็นี่แหละครับชายชุดขาวกับไม้เท้าที่นำพาพวกเราชมงานศิลปะของท่านเองเลยครับผม งานของท่านก็ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมด้วยเช่นกันนะครับผม งานของท่านสนุกแล้วก็ เต็มไปด้วย แนวคิดทางสังคม ศาสนา แล้วก็การเมืองนะครับที่ดูตลกขบขันแล้วก็ น่ารักครับผม ส่วนตัวผมชอบงานอาจารย์มากครับ แล้วก็งานของท่านนอกจากจิตรกรรม แล้วท่านก็ยังทำงานแกะไม้ประติมากรรม ภาพพิมพ์ งานเซรามิกหลากหลายมากเลยครับผม ที่